สวัสดีครับนะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอสวัสดีนะครับพี่น้องชมรมคนมักเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องนะครับเข้าสู่ การรีวิวสินค้านะครับมือสองจากทางร้านคมออดิโอนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับสำหรับพี่น้องที่ ร่วมอุดหนุนสินค้าจากทางร้านนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามกันเข้ามาสู่กูสุคนเด้อนะครับ มื้อนี้ก็พบพ้อพี่พบพ้อน้องคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมมื้อนี้เป็นสินค้า ของประจำวันที่ ยี่สิบ ธันวา นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมเหลืออีกนะครับเหลืออีกบ่กี่มื้อนะครับผมก็สิเป็นเปลี่ยนพศใหม่แล้ว นะครับสิปีใหม่แล้วพี่น้องครับผู้ใดท่านได้มี power amp ไว้ใส่การใช้งาน นะครับผมฝากไว้ในกันแล้วกันครับผมอีกหนึ่งช่องทางทางเลือกครับพี่น้องครับลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวเมืองน้ำดำ นะครับผมหลากหลายเรื่องเล่านะครับบ่ว่าจะเป็นของ เครื่องเสียงมือสองนะครับหรือว่ามือแรก นะครับคอร์ด อี คิว mix นะครับ power นะครับประมาณนี้นะครับพี่น้องครับหลักๆเลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องเล่าของ power amp นะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ นะครับเป็นในเรื่องเล่าของ power amp เนาะนะครับ อ่ะนะครับผมมื้อนี้ครับนำเสนอเป็น power amp นะครับที่หลายท่านถามหากัน นะครับหลายคนถามหากันว่ามีเข้ามาหรือไปน้อนะครับ มื้อนี้มีเข้ามาแล้วครับพี่น้องครับเครื่องนึงสวยๆนะครับเดิมๆนะครับผมเดิมๆแต่สติกเกอร์นี่ขาดแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมสติกเกอร์นี่ขาดแล้วนะครับแต่ข้างในยังเดิมๆนะครับเพราะว่าการใส่งานมันก็ต้องมีการเป่าฝุ่นเป่าหยังครับพี่น้องครับพี่น้องไม่ต้องไปซีเรียสนะครับในจุดของสติกเกอร์ นะครับขอแต่มันใส่งานปกติ นะครับผมไม่มีการซ่อมแซมใดๆมานะครับนั่นก็คือถือว่าโอเคนะครับมันก็ต้องตามสภาพของมือสองเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะนะครับมื้อนี้นำเสนอเป็นอ่า Power Amp จากบริษัท เอส เอ อี ครับพี่น้องครับเป็นรุ่น ที เอ็กซ์ สามพันหก นะครับรุ่น ที เอ็กซ์ สามพันหก นะครับรุ่นนี้แล้วรุ่นนี้นี่ก็เปรียบเทียบได้กับเป็นสเปคกันเดียวกันกับตระกูลของ อ่า สิบ เอ็กซ์ นะครับตระกูลของ สิบ เอ็กซ์ ตระกูล สิบ นะครับประมาณนี้นะครับแต่ตัวนี้จะออกแบบมาเป็นสีดำ นะครับผมหน้าตาดุดัน นะครับผมไฟหน้าตัวนี้สีสวยนะครับอันนี้ส่วนตัวผมนะครับผมมักอ่าผมมักไฟนะครับผมไฟซิงเกิลนะครับออกอ่าเขียวๆสะท้อนแสงนะครับงามนะครับส่วนตระกูล สิบ อ่า สิบ เอ็กซ์ นะครับสิเป็นไฟไล่ข่างนะครับซึ่งก็จะเห็นบ่ค่อยชัดปานใดนะครับอันนี้คือในเรื่องแค่ในในเรื่องไฟเนาะพี่น้องเนาะนะครับส่วนในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับบ่ต้องห่วงครับพี่น้องครับ ให้การตอบรับดีจากหลายวงนะครับผมว่าจะเป็นดนตรีสดล่ำซิ่งนะครับตัวนี้สามารถ รับได้หมดนะครับผมผ่านการทดสอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอส เอ อี ที เอ็กซ์ สามพันหก นะครับผมเป็น Power Amp คลาส D บวก นะครับ ซึ่งผสมผสานเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับผมเฮ็ดให้น้ำเสียงออกมาที่ถือว่า อ่ามาตรฐานพอสมควรนะครับ ส่วนเรื่องของกำลังขับกำลังวัตต์นะครับผมตัวนี้สิอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน วัตต์อยู่ที่ แปด โอห์มต่อ channel เด้อพี่น้องเด้อนะครับ หนึ่งพัน วัตต์อยู่ที่ แปด โอห์มต่อ channel นะครับ ส่วน สี่ โอห์มนะครับผม สี่ โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สี่ โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับตัวนี้ก็ยังลง สอง โอห์มได้อีกพี่น้องครับ สอง โอห์มนี่โหลดได้ถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์เป็น Power Amp Switching นะครับน้ำหนักเบาพี่น้องนะครับน้ำหนักเบา นะครับ ถือว่า ขนใหญ่สะดวกสบายนะครับงานเวทีกับลูกน้องกับบ่จม <laughs> นะครับ เอาก็ถือว่าอ่าเป็นรุ่นที่น่าใส่อีกรุ่นหนึ่งนะครับผมหลายๆวงดังๆใหญ่ๆใส่ครับผมแถวอุบลมิวสิกอุบล ขออภัยนะครับพี่น้องครับ อุบลเสียงกบไออุบลจังซี่ครับเครื่องเสียง ฝั่งโทนตั้งปุ่นนะครับ ขออภัยพี่น้องอะไรกันแล้วกันครับ อาการ ไข้ยังบ่ทันได้ลงตัวปานใดนะครับขออภัยกันแล้วกันเด้อนะครับ โอ้ยเริ่มไอแล้วครับพี่น้องนะครับ ขออภัยอะไรกันแล้วกันครับ นี่คือนะครับข้อมูลโดยคร่าวๆ นะครับของ sae tx สามพันหก นะครับ อ่ะ นี่ครับผมข้างหลังนะครับพี่น้องก็คือสิเคยเห็นกันแล้วล่ะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งอีกสักก่อนนะครับสภาพตัวนี้นะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับความสวยงามนะครับ ความสวยงาม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับตัวนี้นะครับ ในรูปกล้อง อาจจะสิบ่ค่อยเห็นชัดเจนไปเลยนะพี่น้องเด้อนะครับต้องขออภัยกันแล้วกันครับนะครับ ตัวนี้นะครับสเปคคอนข้างหลังก็ให้เอามาอยู่ผมก็ได้นะครับได้ใส่แบบหมุนเอาคือเก่านะครับนี่ครับข้างหลังประมาณนี้ครับ อ่ะนะครับข้างหลังแจ็คสายสัญญาณนะครับแจ็คสายสัญญาณที่เป็นเฉพาะแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ เด้อนะครับพี่น้องครับ เป็นเฉพาะแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับส่วนอ่าสายสัญญาณลำโพงนะครับผมมีมาให้ทั้งสองรูปแบบอยู่นะครับมีทั้งสเปคคอนนะครับแล้วก็เป็นดำแดงนะครับที่เราก็เห็นกันทั่วไปเนาะนะครับผมอ่ะนะครับประมาณนี้ครับโดยคร่าวๆครับพี่น้องครับคุณภาพดีแน่นอนนะครับผู้ใดได้ใส่แล้วรับรองว่าสิติดใจครับนะครับถือว่า หลายๆวงเพิ่นให้การยอมรับนะครับในเรื่องของน้ำเสียงครับพี่น้องครับขับเบสนะครับผมสิบแปดนิ้วโครงรอนะครับได้หูละสองดอกแบบอิ่มๆครับพี่น้องครับอิ่มๆเหลือๆนะครับขับกลางแหลมนะครับหูละหนึ่งถึงสี่ดอกนะครับผมแล้วแต่การใช้งานนะครับพี่น้องขับแบกได้นะครับขับได้แน่นอนครับหูละสี่ดอกได้แน่นอนนะครับกลางสิบสองนิ้ว นะครับกำลังวัตต์ก็ถือว่าสูงนะครับที่สำคัญครับผมกินกระแสไฟหน่อย นะครับไฟปลายสายครับหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับผม switching นะครับสามารถนะครับทำงานและก็เฮ็ดให้น้ำเสียงออกมานะครับได้ดีได้เกือบมาตรฐานนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าทดสอบให้พี่น้องเขาฟังเลยกันแล้วกันเนาะนะครับอ่ะเปิดเลย ปึ๊บอ่าโอเคครับไฟสวยพี่น้องครับ อ่าโอเคครับผม Protect ครับผมตัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัดเรียบร้อยนะครับผมสีมีไฟซิงเกิลหรือว่าไฟ on นะครับไฟ on นะครับสีเขียวขึ้นนะครับชัดเจนนะครับ นี่สวยงามมากครับไฟยังมาขึ้นโน้นะครับใส่หลายๆแท่นนะครับใส่หลายๆแท่นนี่ไฟเลี่ยงกันเต้นตามจังหวะงามขนาด <laughs> นะครับ อ่ะนะครับผมจะทดสอบกันเลยครับ ที่ผมทดสอบพี่น้องนี่เป็นตู้เอ่อสิบเอ็ดเอ่อ พี เอส สิบห้านะครับสองใบนะครับพี่น้องครับสองใบ ลองเบิ่งครับ นะครับช่อง A นะครับ
บ่อยากตื่นแต่จังมีความสุขหลายคิดพ่อหน้าไอ้ใจยามน้องที่นอนกอดแต่มอนตัวแทนเอาแขนตัวอายติดอ่อนตอนยามนอนอยากเอาแขนกายใจเอ้ยใจอยากกอดไอ้คือจังกอดหมอนอยากกอดไอ้คือจังกอดหมอน
Volume นะครับผม volume ดีนะครับผม volume ดีนะครับทั้งหนึ่งเอ่อทั้งช่องเอ่อช่อง A นะครับผมเดี๋ยวช่อง B นะครับเดี๋ยวทดสอบเบิ่งอีกรอบหนึงนะครับ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสายสัญญาณด้านหลังกันเด้อนะครับผมนะครับปิดเครื่องทุกครั้งนะครับผมก่อนจะเอ่อเปลี่ยนโหมดนะครับปิดเครื่องทุกครั้ง นะครับแต่ว่าบางคนก็บ่ปิดนะครับพี่น้องครับเอาเป็นเพื่อว่าความปลอดภัยนะครับความปลอดภัยนะครับเอ่อเพื่อแอมเฮาสิบ่ได้เกิดปัญหานะครับปิดก่อนนะครับจึงเปลี่ยนก็ได้หรือว่าปิดอ่าสิเปลี่ยนโหมดแต่ละครั้งนะครับสตูดิโอ bridge parallel นะครับผมเฮาก็ต้องอ่าปิดเครื่องซะก่อน นะครับเอาเป็นเพื่อความบ่มักง่ายนะพี่น้องเนาะนะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมเปลี่ยนอ่ามาช่องสองแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับผมหลังจากที่เฮานะครับลองช่องหนึ่งไปแล้วนะครับผมสลับสายสัญญาณนะครับเรียบร้อยนะครับผม volume นะครับช่องหนึ่งปกติดีนะครับบ่มีขอกมีแขกนะครับวันนี้ลองช่องสองเบิ่งครับ เปิดเหมือนเดิมครับ โอเคครับผมสัญญาณนะครับผมตัดปกตินะครับไฟ on นะครับขึ้นโชว์นะครับ
มีสามสองส่งน้องมาเป็นประจำห้ามงงเจ้าบ่าวคนเดิมส่งมาไม่เดิมจะไม่อนงจากชายบ้านติดตาดงคนจนที่ยังรักนาง ข้อความมีไม่มากมายจากชายที่ไร้คนมองคนกลาง จะตอบไม่ตอบพี่ไม่บังคับตามใจเอวบางที่จนดังคนหนทางวิงวอนอ้อนแฟนเห็นใจ โอ้ยสมาลมดีแต่เนาะ
อ่าโอเคนะครับผมช่องสองนะครับ volume นะครับปกติดีนะครับบ่มีขอกมีแขกนะครับสำหรับอ่า sae tx สามพันหก ตัวนี้นะครับ พี่น้องนะครับสนจิตสนใจนะครับสามารถสอบถามได้นะครับบ่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะครับหรือเบอร์ไลน์นะครับเบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับราคา เก้าพันสองร้อย บาทนะครับราคานี้ร่วมจัดส่งสำหรับผู้ที่เพิ่นพร้อมโอนเด้อพี่น้องเด้อนะครับส่วนผู้ใดที่ บ่มั่นใจนะครับผมบ่มั่นใจนะครับก็สามารถ ทางร้านเฮานะครับยังมีบริการเก็บปลายทางนะครับแต่ก็สิบวกค่า ซี โอ ดี เพิ่มไปนะครับสองร้อย สามร้อยนะครับแล้วแต่ พื้นที่ห่างไกลนะครับแล้วแต่พื้นที่มัน อยู่ข้ามเขตหรือบ่นะครับพี่น้องครับ เก้าพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับท่านใดที่พร้อมโอนนะครับผม Power Amp ดี Power Amp มาตรฐานนะครับผู้ใดที่ท่านได้มี Power Amp ไว้ใส่การใช้งานนะครับผมสามารถติดต่อได้นะครับหรือว่ามีในเรื่องของพี่น้องอยากสิแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับลองเสนอมานะครับส่งรูปมาแล้ว add ไลน์มานะครับผมทางเฮาก็สิ เบิ่งแล้วก็พิจารณาให้นะครับว่าเป็นตะไปกันได้จักบาท <laughs> นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งครับพี่น้องครับเพื่อพี่น้องสิได้บ่พลาด คลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากทางร้านนะครับสำบายดีสุขุสุขคนครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ